ผู้สูงบ่
ภูสูงบ่
บ่
อีกอีกผู้หนึ่งน่ะ
มีแต่ผู้ตัวนี้นะ
อ๋อ
พูดตรงนี้
ตัวผู้เดียวเหรอ จบแล้วก็ลงตลอดเลย
ลงตลอดลงจนฮอดหน้าเมืองเมืองนานนั้น
ลงไปฮอด
เมืองนั้นเลย ป่าเยี่ยมเลยเทินพ่อพี่ ไม่ต้องเหนื่อยเลยปล่อยลงถ้างั้น เมืองหลวงก็วันนี้อาจจะถึงอาจจะถึงถ้าถึงเชียงเงินเราก็เหมารถไปก็ได้เพราะเชียงเงิน
โอ้เจียมเงินอีกนิดหน่อยเดียวสาวไปหลัก
เอาแบบค่ำๆปั่นไปนะ
อืมคำคำปั่นไปก็ได้
อ่า
เราได้ออกลงไปเล่นปีใหม่มา
บ่บ่ได้
ตอนนี้เราเจอแคมป์แรกนะครับที่ออกจากกาสีเป็นแคมป์สร้างถนนนะครับ ซึ่ง ดูแล้วเส้นทางโอ้โห ขึ้นเขามาเราก็อีกเขาเดียว อีกเขาเดียวก็ลงแล้วครับนั่นแหละครับข้างบนแล้วเราก็จะลงแล้ว อ่ะนี่คือแคมป์ของคนงานที่ก่อสร้าง มีคนเฝ้าแค่แปดท่านแล้วก็ มี เนี่ย ตอนนี้พีวีกับผู้ช่วยเติมน้ำแล้วกำลังจะออกมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปเมืองนานต่อ ซึ่งเราจะรายงานผลว่าการไปถึงเมืองนานนี่กี่โมงตอนนี้ก็ ที่ด้านน่าจะบ่ายโมงนะครับออกจากแคมป์